ในคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนอ่าน Market Maker Model พูดง่ายๆก็คือเราจะมองให้ออกว่ารายใหญ่อย่างสถาบันการเงิน หรือว่าเจ้าตลาดนั้น เขากำลังจะวางกลยุทธ์แบบไหนอยู่ เพราะถ้าเราเข้าใจ logic การทำงานของเหล่าวาฬพวกนี้แล้ว เราสามารถที่จะคาดเดาทิศทางที่พวกเขากำลังจะทำและผมจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจครับว่าแท้จริงแล้ว จุดประสงค์ของการทำแบบนั้นของเจ้าตลาดหรือวาฬเนี่ยจริงๆ ไม่ใช่เพื่อการกินเงินของพวกเราอย่างเดียวครับ แต่มันยังมีจุดประสงค์อื่นที่แอบแฝงอยู่อีก ที่เขาจำเป็นจะต้องทำแบบนั้น เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้กันในคลิปนี้เลย ซึ่งผมก็จะพูดถึง buy side sell side liquidity แล้วก็จะพูดถึงตัว buy side sell side delivery ด้วยครับ รวมถึงจะสอนให้ทุกคนหาจุดเหล่านี้ด้วยว่าเราจะดูจุดเหล่านี้ได้อย่างไร ถ้าทุกสิ่งที่ผมพูดมาเป็นสิ่งที่คุณสนใจ คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อคุณโดยเฉพาะครับ ตอนนี้ช่อง ORC Crypto มี community ใน Discord ด้วย มีสมาชิกในกลุ่มกว่าหมื่นคน มีห้องอัปเดตความรู้ข่าวสารในโลกการเงินทุกวันเช้าเย็น มีtrade setup ใบ้หวยส่งให้ทุกวัน และช่องพูดคุยอื่นๆ ที่สมาชิกทุกคนใช้เพื่อสื่อสารกันระหว่างทุกคนกับผม กดเข้ากลุ่มได้เลยเข้าฟรี 100%ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ลิงก์อยู่ใต้รายละเอียดวิดีโอนี้แล้วพบกันใน Discord นะครับ ครับก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto อีกครั้งหนึ่งผมก็ขอฝากประชาสัมพันธ์กลุ่ม Discord ด้วยนะครับ ที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อสักครู่เลย ใครที่สนใจความรู้ในโลกการเงินหรือว่าสัญญาณการเทรดต่างๆ หรืออยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆคนอื่นใน commu หรือว่ารวมถึงตัวผมเนี่ยสามารถกดเข้าไปได้นะครับ เข้าได้ฟรีไม่เสียเงินนะครับ คลิปในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเจ้าตลาดหรือว่า Market Maker Model ครับว่าเขาจะ build up สิ่งต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมาได้อย่างไร และมันจะมีกลยุทธ์ไหนบ้างครับที่เจ้าตลาดนั้นมักจะใช้ทำและเราจะเจอบ่อยๆ คำถามก็คือว่าบางครั้งที่เราเปิดกราฟมาเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผมสอนไปกราฟมันไม่ได้เป็นแบบที่ผมสอนเลยคำตอบของคำถามนี้ง่ายมากครับ ถ้าเกิดทุกคนเปิดมาแล้วไม่เจอในสิ่งแบบที่ผมสอน นั่นก็คือว่าตลาดยังไม่ได้ฟอร์มเป็น pattern แบบที่ผมบอกนั่นเอง ความหมายก็คือว่าฟอร์มในการวิ่งของตลาดเนี่ยอาจจะมีหลายอย่างต่างๆ มากมายครับ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดหรือกำลังจะสอนทุกคนในคลิปในวันนี้นั้น หากทุกคนเจอหรือรู้สึกคล้ายคลึงฟอร์มแบบนี้ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตลาด ทุกคนสามารถที่จะ predict ได้เลยครับว่าราคา มันอาจจะมีการเคลื่อนที่แบบที่ผมบอก ซึ่งมันเกิดมาจาก Market Maker ที่เขาได้ทำโมเดลหรือว่า logic ปูทางเอาไว้เพื่อหลอกกินเงิน Retail Trader นั่นเองครับ ดังนั้นคลิปในวันนี้คือเรื่องนี้แหละครับที่เราจะมาเรียนรู้กัน ส่วนใครที่เป็นสาย indicator อยากให้ผมสอน indicator รอนิดหนึ่งนะครับ ผมจะทำสลับกันไปนะครับ เพื่อที่ว่าบางคนเทรดกราฟเปล่า หรือว่าบางคนไม่ถนัดใช้ indicator หรืออยากจะรู้พวก insight ของตลาดก็มาดูคลิปพวกนี้ ส่วนใครที่อยากจะดูคลิป indicator ผมก็จะทยอยเอามาสอนลงช่องให้ครับ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ แนวคิดที่อยู่เบื้องหลังไอเดียที่ผมได้พูดไปตอนต้นคลิป มันคืออัลกอริทึม price delivery ครับ จริงๆ แล้วเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของราคาในตลาดครับ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาด เพื่อที่ตลาดนั้นจะได้เคลื่อนไหวหรือว่าดำเนินไปในทิศทางที่มันต้องการได้ครับ พูดถึงตอนนี้อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ ผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังเองครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ลึกหรือว่าอะไรเลย และถ้าเกิดว่าทุกคนเข้าใจทุกคนจะมองภาพในสิ่งที่ผมบอกออกครับว่าถ้าราคามันฟอร์มมาแบบนี้หรือทำแบบนี้ เราสามารถที่จะวาดลงไปในกราฟ เพื่อที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ครับว่าอาจจะเกิดสิ่งที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นั่นเองครับ เอาล่ะเรามาเข้า key สำคัญ key แรกกันครับ โดยปกติถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของการเทรดสถาบันการเงินด้วยวิธี SMC เขาก็จะพูดและเพ่งเป้ามองไปถึงที่ว่าการที่สถาบันการเงินทำแบบนั้นหรือทำแบบนี้ มันก็มีเหตุผลเพียงเพราะว่าต้องการจะวิ่งมากิน liquidity หรือกิน stop loss ของ retail trader ที่อยู่ในตลาดครับ แต่ผมอยากจะให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดไม่เชิงคำว่าเปลี่ยนครับ แต่ add ชุดความคิดนี้เข้าไปครับว่า กิจกรรมที่รายใหญ่หรือสถาบันการเงินหรือพวกกองทุนทำนะครับ ไม่ได้พุ่งเป้าเพียงแค่ต้องการจะ hunt ตัว stop loss เราหรือว่ากิน retail trader แต่เขายังทำการล่าสถาบันการเงินด้วยกันเองด้วยครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าการเคลื่อนไหวของราคาประเภทนี้นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ย Retail Trader เนี่ยมีผลน้อยมากนะครับกับตลาด สมมุติว่าผมทำการลองยกตัวอย่างด้วยการวาดวงกลมขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ สมมุตินะครับวงกลมแบบนี้เนาะ Retail Trader ครับจะมีแค่เท่านี้เองเท่านั้นครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันคือสถาบันการเงินทั้งนั้นครับ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปของช่องเรามาโดยตลอด ผมมักจะบอกอยู่เรื่อยนะครับว่าการที่เราเล่นหรือว่าการที่เราเทรดเนี่ย Retail Trader เนี่ยไม่มีผลอะไรกับตลาดเลยนะครับ ตลาดส่วนมากหรือว่าเงินทุนส่วนมากที่หมุนเวียนอยู่ในตลาด ส่วนมากมันจะมาจากสถาบันการเงินที่ร่วมเข้าเทรดในตลาดครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางตลาดการแลกเปลี่ยนนู่นนั่นนี่นะครับ ซึ่งคนกลุ่มต่างๆ เหล่านี้ต่างหากครับที่มีผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาจริง ๆ ซึ่งมันก็จะแปรเปลี่ยนไปตาม time frame ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเปิด time frame 1 นาทีเนี่ยอาจจะใช้เงินหลักร้อยล้านหรือ 200 ล้านบาทนะครับ สามารถอาจจะลากแท่งได้นิดหน่อยครับ แต่ถ้าเราเปิด time frame ที่ 5 นาที 15 นาที 30 นาที หมดสิทธิ์ครับที่คนหรือว่าใครก็ตามจะใช้เงินหลัก 500 ล้านพันล้าน เพื่อที่จะลากแท่งราคา เม็ดเงินมันต้องมากพอครับ ดังนั้นการเคลื่อนไหวของราคาต่างๆ พวกนี้มันถูกกำหนดโดยเงินทุนของบริษัทนั้นๆ สถาบันนั้นๆ กลยุทธ์และปัจจัยอื่นๆ มันทำให้สถาบันแต่ละที่มีการกระทำที่แตกต่างกันครับ ซึ่งโดยปกติเราก็จะถูก educate มาว่าเฮ้ยการที่ทำแบบนี้นะมันจะต้อง stop hunt เท่านั้น สิ่งที่ผมอยากให้ทำความเข้าใจก็คือ การเทรดของธนาคารจะแตกต่างจากนักเทรดรายย่อย ซึ่งหวังกำไรหรือขาดทุนเท่านั้น แต่สถาบันการเงินพวกนี้ต้องการจะสร้างตลาดไปในรูปแบบที่เขาต้องการครับ การที่วิ่งไปกิน stop loss ใช่ไหมใช่ครับ แต่มันเป็นผลลัพธ์ระหว่างทางเท่านั้น แต่ปลายทางจริงๆเนี่ยเขาได้ถูกทำการวางไว้หมดแล้วว่าเขาจะ set up ตลาดมาแบบไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของสถาบันนั้นๆครับ ผมไม่อาจบอกได้ว่าตลาดแท้จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เขาประเมินสถานการณ์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โลก หรือว่าสถานการณ์การเงินในปัจจุบันด้วยนั่นเองครับ แล้วทำไมผมจะต้องวาดรูปนี้ขึ้นมาให้ทุกคนดูที่หน้าจอตอนนี้ด้วย ซึ่งผมก็กำลังจะบอกว่า ถึงแม้ผมจะพูดว่าตลาดสามารถวิ่งไปได้ แต่ทุกคนอย่าลืมครับว่าสภาพคล่องหรือ liquidity มันเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลส่งผลให้เกิดการเคลื่อนที่ของราคาครับ เพราะ liquidity มันคืออะไรครับ มันคือเชื้อเพลิงของตลาดนั่นเอง ซึ่งสภาพคล่องหรือว่า liquidity ที่ผมบอกเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีอยู่แค่จุด swing high หรือ swing low นะครับ แต่มันอยู่ทุกจุดอยู่ทุกบริเวณของกราฟครับ แต่เวลาที่เราพูดถึงนะครับ เราก็จะมักพูดว่าบริเวณนี้ หรือว่าบริเวณนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันจะไปอยู่ที่บริเวณนั้นเยอะครับ แต่ว่าความจริงแล้วมันอยู่ได้ทุกจุดของตลาด เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับ liquidity ของตลาดนะครับ เราสามารถแบ่งได้ 2 ประเภท ผมจะเรียกว่า buy side liquidity กับ sell side liquidity ทีนี้เรามาดูกันก่อนครับว่า buy side liquidity เนี่ยมันคืออะไร เวลาที่ราคานะครับทำฟอร์มแล้ววิ่งขึ้นมาเนาะ แล้วก็เกิด equal high นะครับ ก็คือว่าทำ high 2 จุดพร้อมกัน จุดบริเวณนี้ครับ มันจะมี liquidity ไปกองอยู่ เหตุผลที่มา support เรื่องนี้ ผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติว่าราคาเนี่ยวิ่งไปอยู่ที่จุดนี้ใช่ไหมครับ มันหมายความว่ามีคนเนี่ยมาตั้ง stop loss ไว้บริเวณนี้เยอะครับ เมื่อมีคนตั้ง stop loss ไว้ นั่นหมายความว่าเม็ดเงินที่อยู่ในตลาด เจ้าตลาดจะต้องวิ่งไปกิน stop loss เพื่อที่จะเอาเม็ดเงินตรงนั้นครับมาเป็นเชื้อเพลิงให้กับตลาดแล้วผลักตลาดไป เพราะการที่เจ้าตลาดต้องการจะดันตลาด เขาไม่ได้มาทำอะไรฟรีๆครับ เขาจะต้องใช้เงินของคนที่อยู่ในตลาด มาดันราคาในตลาดนั่นแหละ นี่คือคอนเซปต์ที่เจ้าตลาดจะทำ และก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหากันต่อ ผมขออนุญาตบอกเคล็ดลับดีๆสักครู่เดียวครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือกำไรจากการเทรดในพอร์ตของผม ที่ผมไม่ได้ทำการเทรดเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะผมทำสิ่งที่เรียกว่า copy trade ครับ มันคือการที่เราออกออเดอร์หรือ position ตาม master trader ที่เราได้เลือกไว้ครับ เทรดเดอร์เหล่านี้เป็น full time trader ที่คอยมาเทรดให้ผม วิธีนี้จะเหมาะกับคนที่ทำงานประจำและไม่ค่อยมีเวลาเทรดเอง หรืออาจจะยังเทรดไม่เก่งครับ ซึ่งผมใช้การ copy trade บนกระดานอย่าง Bing𝕏 ถ้าใครสนใจสามารถคลิกรายละเอียดใต้วิดีโอนี้ที่เขียนว่าสอนทำ copy trade หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถเข้ามาสอบถามในกลุ่ม Discord ได้เลยครับ ดังนั้นจุดบริเวณนี้ครับมันจึงเป็นจุดที่มี liquidity ไปกองอยู่เยอะ เราสามารถสังเกตได้ถ้าเกิด equal high ครับ ก็คือจุด equal high 2 จุดที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ทีนี้ครับเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ ราคาเนี่ยส่วนมากถ้าเจอฟอร์มนี้นะครับ มันก็จะวิ่งขึ้นมาบริเวณนี้ครับ เมื่อวิ่งขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ คนเทรดนะครับหรือว่านักเทรดที่จ้องจะเปิด short อยู่แล้ว ก็จะทำการเปิด short position ครับ แล้วตั้ง stop loss ไว้บริเวณไหนครับ ก็ประมาณนี้ target ก็อาจจะเป็น 2 นะครับ เพราะเขาคิดว่า อ๋อ นี่ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าแนวต้านนั่นเอง แนวต้านก็คือจุดที่น่าจะมีการกลับตัวของราคาถูกไหมครับ พอเปิดสัญญาณ short ปุ๊บนะครับ คนที่เทรดที่เป็นสาย bearish หรือว่าสายที่ต้องการจะ short อยู่แล้วนะครับ ราคาก็จะวิ่งพุ่งขึ้นไปแบบนี้ครับ โอเค เมื่อราคาวิ่งพุ่งขึ้นไปแบบนี้เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เจ้าตลาดวิ่งขึ้นไปกวาดสภาพคล่องด้านบนตรงนี้นี่แหละครับ ที่ผมเรียกว่า buy side liquidity ทีนี้ครับอย่างที่ผมได้พูดไปแล้วว่าเมื่อราคาทะลุไปแบบนี้นะครับ ก็จะมีนักเทรดบางกลุ่มครับที่รู้สึกว่าราคาจะต้องกลับมานี่ แล้วก็ไปนี่ต่อใช่ไหมครับเขาก็จะทำการเปิด long position ที่บริเวณนี้ครับ แล้วก็ stop loss ที่ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะปล่อยให้กราฟมัน run ไป แต่พอเอาเข้าจริงนะครับ กราฟก็จะวิ่งลงมาแบบนี้ครับ ตรงจุดนี้นะครับที่กราฟวิ่งขึ้นมากวาด ตรงนี้ผมเรียกว่า buy side liquidity และแท่งราคาโซนกลุ่มนี้นะครับที่ขึ้นมากวาด ตรงนี้ผมขอเรียกว่า buy side delivery ครับ หรือว่า BSD แต่พูดง่ายๆก็คือการที่มีแท่งหรือว่ามีชุดราคาที่ขึ้นมากวาด buy side liquidity ผมจะเรียกชุดตรงนี้ว่า buy side delivery ทีนี้ทุกคนเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะครับ เรามาดูฝั่งของขา sell กันบ้างครับ สมมุตินะครับว่าราคาวิ่งขึ้นไปแบบนี้ ผมขอใช้ตัวอย่างเก่าเลยแล้วกันนะครับ แล้วราคาก็วิ่งลงมาแบบนี้ครับ หยุดที่ตรงนี้คำถามของผมคือว่าจุดตรงไหนที่อาจจะเรียกว่า sell side liquidity ได้ครับคำตอบก็คือจุดที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ครับทำไมจุดบริเวณนี้ผมถึงเรียกว่า sell side liquidity นั่นก็เพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่เกิด equal low นั่นเองครับ การเกิด equal low ที่ด้านล่างนะครับ มันบ่งบอกเราว่า ณ จุดบริเวณนี้มี liquidity ไปกองอยู่นั่นเอง ดังนั้นถ้าราคาวิ่งมาหันนะครับ วิ่งขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็มีแท่งที่ส่งลงมา ตรงนี้เราเรียกว่าการวิ่งมาคว้าหรือว่าวิ่งมาเอาตัว sell side liquidity ที่อยู่ด้านล่างฝั่งนี้ ส่วนแท่งนี้ผมจะเรียกว่า sell side delivery คือชุดของกราฟราคาที่วิ่งมา grab liquidity ด้านล่างนั่นเองครับ พอผมพูดมาเพลินก็อย่าลืมนะครับ ว่าทำไมเขาถึงต้องวิ่งมาคว้า liquidity เพราะว่าเวลาที่ราคาครับวิ่งลงมาเจอจุด equal low ก็จะมีคนที่ทำการเปิด buy position ตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้เขียนไว้ แต่ให้ทุกคนรู้นะครับว่าณจุดบริเวณนี้นั้นมันคือตัว equal low ครับ ก็จะเขียนออกมาได้เป็นอ้าวขอโทษครับ โอเค ก็จะเขียนออกมาได้เป็นประมาณนี้ครับ 2 จุดนี้ก็คือ equal low เนาะทำให้เราสามารถเห็นได้ว่าบริเวณนี้มันมี sell side liquidity และเจ้าตลาดก็วิ่งมา grab หรือว่าวิ่งมา sweep liquidity ที่บริเวณนี้นั่นเองครับ ทีนี้เราลองมาดูกราฟจริงกันดีกว่าครับว่าไอ้กราฟจริงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนในแบบที่ผมพูดถึงนะครับ แท่งนี้นะครับที่เกิดขึ้นตัวนี้ตอนนี้ผมเปิดคู่เงินเป็น forex นะครับก็คือ EUR จับคู่กับ USD นะครับแล้วก็แท่งนี้นะครับเป็นแท่งที่เริ่มต้นของตัว London Session ดังนั้นผมขอเขียนไว้ก่อนเลยครับโอเค นี่คือจุดสตาร์ทของ London Session ครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยดูคลิปก่อนมา ผมขออธิบายก่อนว่า โดยปกติเวลาที่เราทำการเทรดนะครับ ทุกคู่เหรียญหรือว่าทุกสินทรัพย์เนี่ยมันจะมี timing ของมันอยู่ timing ก็คือว่าเป็นเวลาที่ตลาดเริ่ม หรือว่าเป็นเวลาที่มี participant เยอะๆนะครับ ดังนั้นเราจะไม่เทรดในตอนที่ตลาดมันเงียบ หรือว่าตลาดมันเขาเรียกว่ามันไม่พลุกพล่านนะครับ เพราะเราจะต้องการสิ่งที่เราเรียกว่าเจ้าตลาด คือเราต้องการดูครับว่าเขาจะ action ตรงไหน ดังนั้นถ้าใครเทรดสินทรัพย์ไหนเนี่ยเราสามารถที่จะประมาณการคร่าวๆหรือว่ารู้ช่วงที่ตลาดเปิดหรือตลาดปิดได้ ซึ่งเราสามารถใช้ indicator ดูได้นะครับ และสิ่งนี้ก็สำคัญ ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลว่าเราอาจจะไม่สามารถเทรดสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งตลอด 24 ชั่วโมงได้ แม้กระทั่ง crypto ก็ตามแต่ ถึงแม้ crypto จะเป็นตลาดที่เปิดตลอด แต่มันก็จะมีกลุ่มบางประเทศ หรือกลุ่มบางเวลาเท่านั้นครับ ที่ถ้าเกิดว่าเกิดเวลาช่วงนี้ขึ้นมันจะมีการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ทำการเทรดจะต้องศึกษานะครับว่าตลาดเปิดช่วงไหนหรือปิดช่วงไหน crypto ช่วงไหนสำหรับเวลาในประเทศไทยที่มันมีการเคลื่อนไหวแบบ imbalance หนักๆ ก็เข้าไปเล่นหรือเข้าไปเทรดในช่วงนั้น จะมีผลส่งผลทำให้เราเนี่ยทำกำไรได้มากกว่านั่นเองครับ โอเค ทีนี้เมื่อตลาดเปิดนะครับ สิ่งที่เราเจอก็คือมันเกิด equal high ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะสามารถตีได้ครับว่าจุดตรงนี้ครับ มันคือตัว buy side liquidity ทุกคนสามารถมาเขียนไว้พิมพ์ไว้ก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่านี่คือ buy side liquidity ผมก็จะมาพิมพ์อ่ะประมาณนี้ครับ ทีนี้คำถามของผมคือว่าผมขอลบอันนี้ไปเนาะคำถามของผมคือว่าถ้าเกิดตรงนี้คือ buy side liquidity แล้ว stop loss อยู่บริเวณไหนครับ stop loss โดยปกติก็จะอยู่ราวๆนี้ครับผมขอเปลี่ยนเป็นเส้นสีแดงแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็คือ SL โดยส่วนมากของคนในตลาด ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันจริงไหม เราแค่กะหรือว่าประมาณการอย่างคร่าวๆไว้ก่อนครับว่าเฮ้ยตลาดมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะครับ ซึ่งพอเราทำการวาด buy side liquidity เราก็ต้องทำการวาดอะไรด้วยครับ วาดตัว sell side liquidity ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนแล้วก็ขอปรับมันนิดนึงนะครับ จะได้ดูง่ายๆโอเค ผมลากลงมาด้านล่างเลยนะครับ พยายามเขาเรียกว่าวาดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในกราฟนะครับ โอเค sell side liquidity นะครับ ผมตั้งไปเลยนะครับคำถามของผมก็คือแล้ว stop loss อยู่ตรงไหนครับ stop loss ก็อยู่บริเวณนี้ โอเค เดี๋ยวผมก๊อปด้านบน อันนี้อาจจะดูน่าเบื่อนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะต้องวาดให้ทุกคนเห็นไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจว่าถ้าเกิดหน้าตลาดจริงๆเนี่ย ถ้าเราจะต้องเล่นกับ Market Maker Model ที่เขาปั้นขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องมองยังไงนะครับ ดังนั้นมันจึงสำคัญ ผมจึงต้องขอวาดไปทีละ step นะครับ โอเค เมื่อเราวาดได้ประมาณนี้ที่ผมได้พูดไป ทีนี้เราลองมาเดากันครับว่าตลาดจะทำอะไร ตลาดจะทำอะไรความหมายของผมก็คือว่าเราลองมาเดากันว่าเจ้าตลาดจะทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเดาแบบง่ายๆ หรือว่าเดาแบบที่ผมบอกไปแล้วก็คือ ตลาดจะต้องวิ่งไปอะไรครับ กิน stop loss ก็คือกินคนที่อยู่บริเวณนี้นะครับ เมื่อตลาดจะต้องวิ่งไปกิน stop loss นั่นหมายความว่าแท่งราคาอาจจะขึ้นมาแบบนี้ หรือทะลุลงมาแบบนี้ก็เป็นไปได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาทะลุขึ้นไปหรือทะลุลงมาเนี่ย แล้วตลาดควรน่าจะวิ่งไปทางไหนล่ะ โดยส่วนมากแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าตลาดจะทำราคาได้ แต่เขาไม่อาจจะต้านทานมวลรวมของภาพรวมตลาดได้ครับ ซึ่งภาพรวมของตลาดตอนนี้นะครับ มันก็เป็นขาขึ้นมา ดังนั้นเราสามารถที่จะ bias เข้าข้างตัวเองได้ก่อนเลยครับว่า อ๋อ ตลาดอาจจะไปเป็นขาขึ้นต่อ ดังนั้นถ้าเกิดเขา grab liquidity ได้หมดแล้ว ตลาดก็อาจจะกลับไปเป็นขาขึ้น ทีนี้เมื่อตลาดอาจจะกลับไปเป็นขาขึ้น เราต้องมาดูกันครับว่าบริเวณไหนที่ราคาอาจจะวิ่งลงมาได้ถึงอีก ตรงนี้มันเกิด imbalance ของตลาดขึ้นมาถูกไหมครับ แล้วบริเวณไหนล่ะที่ออเดอร์ยัง fill ไม่ครบ คำตอบของผมก็คือว่าบริเวณของ fair value gap นั่นเอง ก็คือ gap ตรงนี้ก็จะเห็นว่านี่คือจุดของ fair value gap ทีนี้เราก็ปล่อยให้ตลาดมัน run ไปครับว่าตลาดมันจะออกมาเป็นแบบไหน ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าตลาดได้วิ่งลงมาเอา liquidity เป็นที่เรียบร้อย และวิ่งมา touch ตัวไหนครับ ตัว fair value gap เพื่อมา fill order เก่านั่นเอง แล้วตลาดจะทำยังไงต่อครับ ถ้าเกิดว่าวิ่งมาเอา liquidity เรียบร้อย เขาก็จะวิ่งไปเอา liquidity ของคนที่อยู่ด้านบนด้วย อย่าลืมว่าเวลาที่เจ้ากวาดสภาพคล่องเขาจะต้องกวาดทั้ง buy side และ sell side โดยพื้นฐานนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะคาดเดาได้ครับว่า อ๋อ การเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ มันคือการกวาดสภาพคล่องของตลาด คำถามของผมก็คือว่า แล้วเรารู้แบบนี้หรือวาดแบบเนี้ย เราจะใช้จุดพวกนี้สามารถทำกำไรได้อย่างไร Time Frame ที่ผมเปิดอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็น Time Frame 15 นาที ซึ่งสิ่งที่ผมสอนทุกคนไปทุกคนสามารถที่จะเข้าใจแล้วถูกต้องไหมครับว่ามันจะต้องมีการกวาดสภาพคล่องเกิดขึ้น ดังนั้นทุกคนสามารถมองออกได้แล้วครับว่า เฮ้ย จุดตรงไหนมันคือจุด buy side delivery และจุดตรงไหนมันคือจุด sell side delivery บริเวณนี้ก็คือ sell side liquidity และบริเวณนี้ก็คือ buy side liquidity ให้ทุกคนเปิดลงไปใน time frame ที่เล็กกว่าอย่าง 1 นาที สมมุติว่าเราอยากจะเทรด time frame 1 นาทีนะครับ พี่เทรด1ชั่วโมง 4 ชั่วโมง มันไม่ทันใจเลย ผมอยู่หน้ากราฟเสาร์อาทิตย์วันหยุด ผมอยากจะเทรด 1 นาที เมื่อทุกคนหาได้แบบนี้ เวลาที่กราฟมัน play ออกมา ทุกคนสามารถที่จะเปิดเข้าไปใน time frame ย่อยอย่าง 1 นาที แล้วเทรดเฉพาะด้านที่เป็น sell side delivery หรือว่าเทรดตลาดขาลงได้ เมื่อวิ่งลงมา grab liquidity ทั้งหมดแล้วบริเวณนี้ ถ้าทุกคนรู้ว่ามันอันตรายมันเสี่ยง พี่ยังไม่รู้เลยว่า touch fair value gap จะทะลุลงหรือว่าจะไปต่อให้ hold on ไว้ก่อนครับ พอตลาดได้มีการกลับตัวขึ้น เราก็มาเทรดฝั่งที่เป็น buy side delivery นั่นเองครับ นี่คือข้อดีว่าถ้าเกิดทุกคนวาดสิ่งที่ผมบอกและเข้าใจตรงจุดนี้ ทุกคนสามารถไปเทรดใน time frame 1 นาที และเทรดได้ถูกทิศทางก็จะทำให้win rate ของทุกคนนั้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็มีแต่กำไรที่เพิ่มขึ้นครับ แต่อย่าลืมนะครับ มันไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้น ทุกคนจะต้องตั้ง stop loss ทำ MM และวางแผนการเทรด ที่ผมแนะนำเนี่ยก็เป็นเพียงหนึ่งกลยุทธ์เท่านั้น ทุกคนจะต้องนำมันไป back test ก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้จริง แต่ว่าคลิปวันนี้ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่ามีจุดไหนที่เราจะต้องรู้อีกครับ เราลองมาดูกันครับว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไง สมมุติว่าตลาดนะครับเคลื่อนไหวมาเป็นทิศทางขาขึ้น เราต้อง ident ก่อนนะครับว่าตอนนั้นตลาดอยู่ในขาไหน sideway หรือเปล่า ขาขึ้นหรือว่าขาลง ตัวอย่างของผมก็คือว่าตอนนี้ตลาดวิ่งมาในขาขึ้นนะครับ บริเวณนี้ทุกคนลองตอบผมหน่อยครับว่ามันคือ liquidity ประเภทไหนครับ มันคือ sell side liquidity ถูกต้องไหมครับ แล้วบริเวณนี้แหละครับ มันคือ liquidity ประเภทไหนครับ คำตอบก็คือมันคือ buy side liquidity แต่ผมขอขยับลงมาประมาณนี้นะครับ โอเค เมื่อมันคือ buy side liquidity นะครับ เราสามารถที่จะ predict หรือทำนายราคาของตลาดด้วยการดูโครงสร้างได้ครับ เพราะว่าการที่ตลาดนะครับวิ่งมาแบบนี้เราจะเห็นว่าข้างนอกนะครับที่เราเห็นตัวใหญ่ ๆ ที่ผมตีนะครับ ด้านล่างมันคือ sell side liquidity แล้วก็ด้านบนมันคือ buy side liquidity ครับ เมื่อราคาทำการวิ่งมาตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันเกิดสิ่งที่เรียกว่า change of character ครับเดี๋ยวผมขอใส่ข้อความไปนิดนึงนะครับ ก็จะเขียนได้ว่ามันคือ CHOCH นะครับ แบบนี้เลย นี่คือ change of character ที่เกิดขึ้นนะครับคำถามก็คือว่าราคาจะต้องวิ่งไปตรงไหนครับ ถ้าเกิดการ change of character คำตอบก็คือราคาจะต้องวิ่งลงมาหาตัว sell side liquidity อย่างแน่นอน ให้จำไว้ว่าถ้าหากเป็นตลาดขาขึ้น sell side liquidity จะมีความสำคัญมากกว่า buy side liquidity ครับ เพราะเราจะใช้จุดตรงนี้ในการทำการเปิดออเดอร์ครับ เพราะจุดตรงนี้ที่แท้จริงของตัว sell side liquidity มันก็มักจะเป็นจุดที่อยู่ของสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่า demand zone นั่นเองครับ แต่การที่เราจะทำการเปิด buy position ได้ ไม่ใช่ว่าสมมุตินะครับ หลายคนอาจจะใช้วิธีนี้ก็คือการตั้งถัวเฉลี่ยออเดอร์ เวลาที่ราคาวิ่งลงมานะครับ เปิดไม้ 1 เปิดไม้ 2 เปิดไม้ 3 คำถามของผมก็คือว่าถ้าทุกคนรู้แบบนี้นะครับ ทุกคนจะต้องรอนะครับ สมมติว่าเราเจอโซนนี้อาจจะเป็น order flow อาจจะเป็น order blocks อาจจะเป็น demand zone นะครับ เราสามารถรอให้เขาวิ่งลงมา sweep liquidity ในฝั่งของ sell side ครับ แล้วค่อยทำการเปิด buy position เพื่อหวังว่าราคานั้นจะมีทิศทางในทางขาขึ้นนั่นเอง คำถามของผมคือว่า อ้าวพี่ แล้วพี่จะรู้ได้ยังไงอะว่าเขาจะ sweep ลงไปถึงแค่ไหน คำตอบก็คือว่าไอตัว sell side ที่เราวาดเนี่ยครับมันจะต้องมีแท่งเทียนที่ออกมาอยู่แล้วครับไอแท่งเทียนตัวนี้แหละครับคือ stop loss ที่เขาจะมา hunt ดังนั้นคำตอบก็คือเวลาที่เราเปิดออเดอร์ให้เราตั้งไว้ใต้ตัว stop loss ที่เขาจะวิ่งมากวาดครับดังนั้นถ้าเกิดเราตั้งไว้ใต้แบบนี้นะครับเขาก็จะมากวาดบริเวณนี้แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป โดยตั้ง target เป็นตัว buy side liquidity นั่นเองครับ นี่คือคอนเซปต์ครับ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าเกิดเป็นตลาดขาลงล่ะ liquidity ฝั่งไหนที่จะมีความสำคัญมากกว่า ก็ต้องเป็น liquidity ฝั่งไหนครับ ฝั่ง buy side นั่นเอง buy side liquidity ก็จะถูกจับตามองมากกว่าในฝั่งของขาลงนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดทุกคนนำมันไปใช้ให้ converse กันนะครับ แล้วก็ดูดีๆนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้ตลาดเป็นขาไหน แล้วก็นำวิธีที่ผมบอกเนี่ยลองไปปรับใช้เราจะได้มองตลาดให้แตกต่างออกไปครับ และเนื้อหาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพราะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปสำหรับใครที่สงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย ผมสัญญาว่าถ้ามีเวลาจะเข้ามาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ